เมื่อมีสายรายงานว่ามีเซียนขี้กะตืกหากินลุกพื้นที่
ถ้าเจอเราก็จะเก็บค่าคุ้มครองนะครับ เพราะว่าพื้นที่นี้ได้จองไว้แล้ว
ลบ ลบโอ้เงียบเหรอวะ
ใส่นอนเนาะ
ล่างสังหรณ์ว่าสิบ่พ่อมันซั่นนี่เทวดาดีเด้อเดี๋ยวนี้
แม่นบ่นั่น แม่นใบใหม่ย่อบ้างอยู่นะ
เฮ้ยใครบอกมาแถวนี้
นี่มันพื้นที่ไหมโอ้
อ้าวคุยคุยกันมาทางไหน
ย เออ
ฮะ
ไปใส่ไปใส่
เอ้ยแต่บรรยากาศมันดู
ฮัลโหลจะมาเก็บค่าคุ้มครองครับ กับเซียนขี้กระตือกนะ เสียค่าพื้นที่
ร้อยวะ เฮ้ย
ไปไปเก็บค่าพื้นที่ไป
เฮ้ย เอาค่าพื้นที่แล้วไหมขาดว่าบังกันนี่เออเก็บค่าคุ้มครองก่อนครับอหย่าง
เดียว
เฮ้ยถุงมือมีบ่เนี่ยถุงมือไหมโอ้บักอันนี้
อันนี้นั่นแหละ
ใส่บ่ใส่ใส่นี่
ขาผมกล้อง
โอ้ยเกินไปเนาะมันก็ได้เนาะ
มีแต่ตัวหน่อยๆเออ
โอ้กระจอกใช่ปะ มันกระจอกใช่นี่
แต่ลูกป่า
โอ้จำนี่มันก็กล้ายกเนาะ
นี่นี่ดิ
ฮะนี่บ่
นี่หางแดงๆเออนั่นแหละ
ตัวใหญ่ก็บ่เอาบ่ ตัวใหญ่ก็บ่เอา
พอแล้วพอปะพอแล้ว
เฮ้ยบ่พออุ้ยนี่ดินี่ดิพี่โอ้โอ้ยแอบอยู่ดิไอ้เหี้ยมึงเคยทำไมวะมึงกูบ่เอามันนี่ก็ดีแล้ว
เออ
มันจะตัวหนึงใส่แหละลูกค้าออเดอร์สั่งบ่เนี่ยพอบ่
งงงงเห็ดหนางง
พอ
เฮ้ย
ฮะพอบ่แล้วนะ
เห็ดหนางง แล้วก็เอาถุงนี้ไว้แล้ว เอากระซังเมื่อ นี่
อุ้ยดิ
เอาถุง
อันนี้อ้วนอ้วนตัวนี้อ้วน
เอาถุงสมไว้แล้วแล้วเขาก็กระซังเมื่อ
เนื้อละข้าวต้มนะนี่เนาะเอา
งงงง
ถือดูถือดู
เห็ดหนางง
เดี๋ยวเอาเอาเอาให้มันเฮ้ยอยู่นี่เด้อมึงจมหยังอะเนี่ยมึงยกข้อแรงก็ได้หลายกว่านี้ตัวไปไปใจใจบอกบอก
งงงงเห็ดหนางง
ไป โอ้บักอันนี้กี่ฟ้อมแล้ววะ
เออ
ลากเครื่องมือแล้ว
ไป
ครั้งหน้า ขออนุญาต ขออนุญาตจะมาน่ะ ครับ
เดี๋ยว
อะไรวะ
เดี๋ยวบอกทุบเลยพวกนี้
บอกหาเลยกูลาแล้ววันนี้
กูลางานเลยพวกมึงอ่ะ เรียบร้อยนะครับ เก็บค่าคุ้มครองนะครับหาหากินลูกพื้นที่นะครับ
ทำเขตมาได้ยังไงวะ
เออครับ